Wolf in Sheep.
ซันในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ art มันป๊อปครับ เราอยู่ในรายการ โสตประสาทแดก นี้นะครับ เป็นหูฟังที่ถูกถามมามากที่สุดในช่วงเวลานี้เลยนะครับ จริงๆแล้วเรารีวิวไปแล้วตัวหนึ่งเป็นตัวแบบ budget ซึ่งโหว้าวว้าวสำหรับเราเรียกว่าว้าว เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราก็เลยคิดว่าในเมื่อตัวเล็กเป็นอย่างดีเลย แล้วตัวท็อปเขาจะเป็นยังไงนะครับ นั่นก็คือตึง TOZO Golden X วัน ก่อนอื่นนะครับเราก็จะต้องมา Unbox ดูจากแพ็กเกจนะครับ ดูเรียกว่าหน้าตาดีนะ ดูโอเคนะ ดูไม่จีน ดูมีโง่เฮง บางทีเนี่ย แพงซะเปล่านะครับ <laughs> เหมือนด่าใคร เหมือนด่าใครอยู่ นี่ทรามทามทรามนี่เขาเรียกแจ็คเก็ตที่เป็นกระดาษแบบ หนาอยู่ hard case เนาะ เปิดมีแม่แม่เหล็กตรงนี้ magnet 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 ข้างในนี้ก็จะมี บอกโฆษณานิดนึงครับ เป็น Hi-Res Audio แอล ดี เอ ซี แล้วก็อันอันนี้มี เป็น Bluetooth ห้าจุดสาม แล้วก็ ANC ลบสี่สิบสอง ดี อ๋อ ออกมาแล้วเปิดจึ๊บ ดูดีดูดีใช้ได้ครับใช้ได้ แต่กระดาษจะบางนะ ในนี้กระดาษจะบางไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบหนาอะไร อันนี้ก็น่าจะเป็น โอ้โห นี่มัน Copy Apple เนี่ย <laughs> in California ด้วย Design by Apple in California แค่เปลี่ยนคำว่า Apple เป็น TOZO เท่านั้นเอง อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ Quick Start คิว อาร์ ให้ดาวน์โหลด จบ อ่า เรามาดูข้างในนี้มีอะไร ear fit นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มี ห้า คู่ ไม่รู้ว่าในนี้มีหรือเปล่า อ๋อ นี่นี่ดูกันดิ เขาแยกตัวมี หก ครับ ทั้งหมดเป็น หก เขาแยกตัวนี้ออกมาจากนี่เลยนะ ข้างในก็จะเป็นสาย ยู เอส บี ซี นี่ต้องแกะนะ รู้อยู่แล้ว โอเค เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูพระเอกดีกว่านะครับ หยิบเคสขึ้นมา นี่ครับ เปิด อ่า อันนี้เป็นเคสนะครับ เป็นสี จริงๆมันเป็นสีน้ำเงินนะ เป็นสีกรมนะ ไม่ใช่สีดำนะ ข้างในก็จะมีเป็นตัวเลขบอก บอกแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เป็นหูตัวหูฟัง ให้ดูเคสก่อน ตรงนี้เป็นพิมพ์ทองนะครับ น้ำหนัก เรารู้สึกว่าน้ำหนักมันไม่ค่อยโปรสักเท่าไหร่นะ น้ำหนักมันเบา เบาก็ดีแล้วไง ทำไมวะ ไม่ มันแบบ มัน มันเบาหน่อยเนี่ยเห็นไหมมันจะรู้สึกได้ว่าพอมันเบาแล้วรู้สึกว่าตรงนี้มันบาง เนี่ย ตรงนี้มันจะรู้สึกบาง แล้วก็ ไม่ firm แบบร้อยเปอร์เซ็นต์คือถ้าเราเจอแบบ Huawei หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะแบบโปรกว่า เขาจะแบบแน่นกว่า อันนี้มัน มันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่แน่นนะ มันก็แน่นนะ แต่ว่า Huawei มันแน่นกว่า เนี่ย แล้วก็ชิ้นเนี้ยมันจะรู้สึกได้เลยว่าบาง แล้วมันก็จะดูแบบไม่แพง ก็จะมีตัวเลขบอก งานข้างในไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ข้างในเราเฉยๆ คือถ้ามัน มัน มันทำพลาสติกดีกว่านี้ก็น่าสนใจ อันนี้มัน อ่ะ ทีนี้ดูตัวหูครับ ตัวหูนี่ดูโอเค ตัวหูดูโอเคครับ แต่ใส่แล้วเป็นไงนี่อีกเรื่องเดี๋ยว <laughs> ต้องลอง อ่า นี่ครับ ตัวหู ยางไม่ดูกิ๊กก๊อก อ่า ก่อนอื่นเลย ในเมื่อมันมี ANC นะครับ เราก็ต้องทดสอบ ANC แต่ก่อนจะทดสอบ ANC เราก็ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันก่อนนะครับ เห็นว่าแอปพลิเคชันมาแล้ว นี่ TOZO Sound ดาวน์โหลด Have a read ตึง ล็อกอิน สมัครอีกแล้ว แต่ครั้งที่แล้วเราสมัครไปแล้วปะอ่า password เดิม จำไล่ จำไล่ นี่นะครับ เขาก็จะบอกว่าให้ make sure ว่าอันนี้ออกจากเคสแล้วนะ ตัวหูฟังนี่ออกจากเคสแล้วนะ แล้วก็ทีนี้ก็ให้ไปเปิด Bluetooth นะครับ อ่า ขึ้นแล้ว โทโซ่ นี่ทีวีในห้องนอน ทีวีในห้องนอนใครวะ แพรตึ้ง มาแล้ว ครับ เข้าไปดู ตรึง นี่ มี แอล ดี เอ ซี เปิด แอล ดี เอ ซี ตรึง เรียบร้อย ปิ้ง เจอแล้ว กด อ่า มาแล้ว เรียบร้อยครับ มันจะมีโหมด Ear Tune Active Noise Cancelling อี คิว อันนี้มีอัปเดต อ่า อัปเดตแหละ อัปเดต ตึง โอเค เสร็จแล้ว ปาล์ม อ่า นะครับ อย่างแรกเดี๋ยวมาแนะนำก่อนว่าในนี้มีอะไรนะครับ Ear Tune ก็คือให้เทสนะครับ เราลองใส่ก่อน หน้าตาค่อนข้างประหลาด เรารู้สึกว่าเหมือน เหมือน ear tip เรามันใหญ่ไปว่ะ นี่นะ หัวเป็นสีทองนะ ดึงมา อ่า เรามาเทียบไซส์ก่อน เทียบไซส์ อันนี้น่าจะใหญ่ อันนี้น่าจะอันนี้ ก็อันนี้ก็ดูเล็กไปเหมือนกันเว้ย ปกติเราไม่ค่อยเปลี่ยนอ่ะ น่าจะไซส์ไซส์พอดี แต่อันนี้มันดูหนาๆไงไม่รู้ ก็รู้สึกไม่พอดี รู้สึกเมื่อกี้ดีกว่า เราว่ามันเป็นเรื่องดีไซน์ คือดีไซน์มันรู้สึกว่าใส่แล้ว ไม่ไม่ fit in อ่ะ เออ โอเค กลับไปไซส์เดิม ดีสุดแล้ว เพราะฉะนั้นวูบแรกในการใส่อาจจะดูประหลาดไปสักหน่อยนะครับ ประหลาดไปสักหน่อย อาจจะไม่ชิน อ่า ทีนี้เรามาดูครับว่าเขาให้ test อะไรบ้างนะครับ นี้ purpose of hearing test ครับ ปึ้ง test ครับ select your age <laughs> ไม่อยากเลย male next ร้อยเปอร์เซ็นต์ adjust volume to proper level ตึ๊บ เขาจะบอกว่าให้เงียบๆหมายถึงว่าให้ environment เนี่ยเงียบๆนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ เขาก็จูนมาให้ประมาณนี้ save save ชื่อ save ปั๊บเข้าไป ก็จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ กลับมาหน้า home อ่าแล้วก็กลับมาหน้า home นะครับ ก็จะมี Noise Cancelling Transparency ครับ Reduce Wind Noise นะครับ จัดการเสียงลม นี่นะครับ มีหลายโหมด มีหลายโหมด normal อะไร สามารถ custom ได้นะครับ นี่ custom level มากน้อย อันนี้คล้ายๆ คล้ายๆของ Technics Technics ก็มี ก็อันนี้เป็น อี คิว อี คิว นะครับ ปึ๊บ เข้ามา custom ได้ ลงไปได้ถึง ยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะ ถือว่า edit ได้ได้ได้ค่อนข้างแบบ professional นะ ดีเลย เยี่ยม เราจะ test ที่ flat นะครับ ก่อนอื่นเลยมา test ANC ก่อนเป็นอย่างแรกนะครับ ประมาณ หกสิบ นะครับ หกสิบ ดี บี เอาละเรามาทดสอบ เอาละครับ การทดสอบ ANC นะครับ พบว่า อันนี้ส่วนตัว ANC ค่อนข้างใช้ได้นะ เอ่อ เป็นที่น่าพอใจ อาจจะไม่ได้แบบ number one แบบ top three อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่เลวเลยนะ ถือว่าใช้ได้ แต่ที่น่าสนใจกว่าคือ Transparency เนี่ยใช้อยู่ เป็น Transparency ที่ดีเลยใช้ได้ ด้วยความที่อาจจะใหม่ แต่ว่าติดนิดนึงก็คือเสียงค่อนข้างแหลม คือดูดเสียงเราเข้ามาเนี่ย เป็นเสียงค่อนข้างแหลม ไม่ยังไม่ดูธรรมชาติ โอเคเลยกับกับตัวอย่างนี้ ถ้าเกิดพวกเป็นตัว flagship ก็ควรจะต้องได้เลเวลนี้นะ อืม ไม่ใช่ว่ากระจอกกว่านี้ไม่ได้นะ นี่ถือว่าโอเคเลย ก็จบไปสำหรับการรีวิว ANC นะครับ ต่อไปมาสู่การที่เป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือ ทดสอบเสียง ยังไงนะ รีวิวที่หนึ่งครับ เป็นหูฟังที่โทนโปร่งแต่ว่าให้เบสมันหนัก นี่ default นะ เราพูดถึง default นะ ให้เบสมันหนักใหญ่ ให้เบสมาเยอะ sub bass เยอะอะไรอย่างเงี้ย มี character กว้างเบาโปร่ง คือย่านอื่นนะ ยกเว้นย่านต่ำให้เทียบเนี่ย มันเทียบกับ Huawei ตรงๆเลย Huawei FreeBuds Pro สามเนี่ย เทียบตรงๆ แต่แต่ พอเทียบปุ๊บเนี่ย เจอข้อเสียเลย เพราะว่าด้วยมวลเสียงอะสู้ไม่ได้ คือสมมติย่านสูงเนี้ย FreeBuds Pro อย่างอันเนี้ยขึ้นมาที่มันเป็นเสียงไร้ FreeBuds Pro สามเนี่ยหนาเลยมาอย่างหนา ไอเนี่ยยังมาแบบบางบางกว่าเยอะ รวมไปถึงย่านกลางด้วย คือกลางเนี่ย FreeBuds Pro สามเนี่ยเขามาพอดีไม่ได้หนา อันเนี้ยยังบางกว่า FreeBuds Pro สาม แต่ไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะ เพียงแต่ว่าถ้าเทียบกันหมัดต่อหมัดแล้วอะ FreeBuds Pro สามเนี่ย แต่ย่านต่ำอันเนี้ยเยอะ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราท้ายอันท้ายเราจะปรับ อี คิว อีกทีนะ อันนี้ฟังแบบ default ให้ฟังก่อน default ที่มาจากโรงงานเนี่ยเขาตั้งมาแบบนี้ คือเขาตั้งมาไงแสดงว่าเขาอยากให้เราได้ยินอย่างนั้นก่อนนะต้องเข้าใจ แสดงว่าเขาเน้นเบสมา sub มันเยอะ มันไม่หึ่งนะ แต่ว่ามันมาแบบเน้น เน้น sub มาเยอะ เสียงกว้าง อันนี้ที่รู้สึกได้ ถึงบอกว่ามันชนเต็มๆเลยกับ FreeBuds Pro นะ แล้วก็การวางมิติเสียงต่างๆดีดี เรียกว่าไม่ชนกันมันทำให้รู้สึกแบบสบายโปร่งสบาย เพียงแต่ว่าส่วนตัวเราจะติดย่านต่ำที่มันเยอะ เออ มันเยอะล้นต้องเอา อี คิว ออก ต้อง อี คิว เอาออก ไม่ใช่ อี คิว ออก <laughs> งง แล้วมาเพลงที่สองกันต่อดีกว่าครับรีวิวที่สองครับ อ่า ข้อดีของตัวนี้อย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดตั้งแต่เพลงเมื่อกี้แล้วคือ ย่านสูงเนี่ย มันมีเขาเรียกว่าอะไรวะ sustain ภาษาไทยเรียกว่าอะไรอะทอด ทอดเสียงยาว <laughs> ภาษาหูฟัง มัน sustain มันจะทิ้ง ทิ้งหางยาว กังวาน เออ ความ sustain มันคือความกังวานดี แต่เนื้อมันบาง หมายถึงว่าไม่ได้บางแย่หมายถึงว่ามัน เราดันไปฟัง FreeBuds Pro สามมาไง <laughs> มันเลยรู้สึกถึงสิ่งนี้ว่าแบบไอ้นั่นเขาดีอ่ะไอ้นั่น <laughs> เสียงสูงมันดีอ่ะคือถ้าเกิด มึงมาที่ถ้าเกิดกูได้รีวิวมึงก่อน FreeBuds Pro โอเค อยู่หลังเขามึงก็ซวยไปถือว่าทำได้ดีตรงทอดเสียง สูงเนี่ยเพราะดีมันกว้างเหมือนเป็น umbrella นะ รู้แล้วว่าทำไมเขาถึงมีโชว์ย่านต่ำเออไอเพลงนี้เป็นคำตอบคือย่านต่ำค่อนข้างดีนะนุ่ม เรียกว่า เป็นเหล้าว่าแบบเป็นเหล้าที่แบบรสนุ่มไม่บาดคออะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เป็นปึ๊บปึ๊บปึ๊บที่ชัด ไม่แข็งกระด้างแต่ว่านุ่มเพราะกระชับด้วยไม่ใช่แบบ ปุ้งอย่างเงี้ยมันก็ปึ๊บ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 ที่แบบไม่กระแทกมากเพราะนุ่มดีเพียงแต่ว่า sub bass เขาจะเยอะไงคัดออกได้เลยซึ่ง อี คิว เมื่อกี้ ละเอียดทำได้อยู่แล้วเท่าที่เห็นย่านกลางยังไม่ใช่สิ่งที่ น่าสนใจเท่าย่านบนกับย่านต่ำย่านกลางจะเฉยๆเรียกได้ว่าไม่ใช่จุดเด่นทีนี้เรามารีวิวที่สาม
But they've given me eyes without a face.
รีวิวที่สามครับตัวนี้อีกอย่างหนึ่งที่เพลงนี้โผล่ชัดก็คือมันมีความ color เข้ามามันไม่มันไม่ได้แฟลต เหมือน FreeBuds Pro สามนะเน้นย่านต่ำดีย่านสูงบาง ยังบางอยู่ ยิ่งอันเนี้ยจะจมหายไปเลย ย่านกลางเนี่ยถือว่าแฟร์ <laughs> กลางกลาง มันฟังดูไม่ได้แย่นะคือ play safe สำหรับเราถือว่า play safe เพลงเพลงนี้ก็ถือว่าทำได้โอเค ไม่ได้รู้สึกว่าโอ้ตายแล้วอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปสรุปกันอีกทีหนึ่งเรื่องเสียง ทีนี้เรามาลอง test เสียงแบบ ปรับ อี คิว ดูนะครับ เอาล่ะ รีวิวแบบ อี คิว นะครับ เท่าที่ลองจะเห็นว่าเราพยายามลดพวก sub bass ลงเนาะ แล้วก็ไปทดแทนโดยตัว punchy ของเบส ขึ้นมา แล้วก็ ทำให้ย่านกลางมันแข็งขึ้นข้อที่หนึ่งคือเบสเนี่ยโอเคอยู่แล้วของเขาอะมีความนุ่ม แค่ตัดย่านพวกหึ่งหึ่งออกพวก sub bass ออก ที่มันดูใหญ่เกินตัว ทีนี้พอตัดปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเห็นเนื้อที่แท้จริงว่าเนื้อเสียงทั้งหมดอ่ะมันมันออกค่อนข้างจะถูกรีดมาแล้ว อย่างย่านกลางเนี่ย เราไม่สามารถ ทำให้มัน attack หมายถึงว่าดูแข็งแข็งแรงขึ้น ไปได้มาก สักเท่าไหร่ เพราะว่า เนื้อเขามีจำกัด เพราะฉะนั้นมันก็จะออกค่อนข้างจะ โทนแหลมเยอะ จะเรียกว่าบางไปเลยก็ดูใจร้าย ก็ถือว่า เป็น character เขาละกัน character เขาประมาณนั้น ไม่ใช่ character หนาๆ ใครที่ชอบย่านต่ำตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ไปทำการทดสอบการ คุย
ฮัลโหล test ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ ทดสอบทดสอบฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่จากหูฟัง TOZO Golden X หนึ่งนะครับ เป็นยังไงบ้างเสียง มีเสียงรถปลาย ผมมาใส่ ยังไงบ้าง เดี๋ยวจะไปทดสอบ ลมเลยละครับ ตู้ลมกัน ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ TOZO ครับตอนนี้ กำลังอยู่ท่ามกลางลมครับลมแรงๆเป็นยังไงบ้างได้ยินไหม
อ่า โอเค จากการทดสอบนะครับ การคุย รู้สึกทำได้ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่ ขาดขาดหายหายบ้าง แล้วก็ ถึงแม้ว่าจะทำได้ตอนที่ลมแรงๆเนี่ย แล้วแล้วมันไม่เป็นอะไรก็ตาม แต่ว่าในระหว่างปกติที่คุยเนี่ยมีเสียงหายวูบๆ แล้วก็โทนเสียงออก แหลมๆ เหมือนตอนที่เราได้ยิน Transparency อ่ะ มันจะรู้สึกแบบนั้น ก็ รู้สึกว่าในเลเวลเดียวกันจะสู้ไม่ได้ ก็ไม่ได้ appreciate <laughs> สักเท่าไหร่ในเรื่องการคุยนะครับ ประมาณนั้น อ่ะทีนี้เราเนี่ย สรุปกันเลย อ่ะอย่างแรกนะครับ วัสดุ ปึมปึมปึมนี่ตัวเคสนะครับ ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าเรารู้สึกว่ามัน มันเป็นพลาสติกที่ดูบาง คือเนี่ยนะ เห็นลักษณะของมันไหม นะ นะเนี่ยนะ ถ้าใครเราดูเรา test บ่อยๆอ่ะตัวไหนที่มัน firm อ่ะ มันจะเห็นได้เลยว่ามันแบบแข็งแล้วมันดีดปั๊บนี่เลยเนี่ยดูดิ นี่คือแบบมันช้าเลยนะ เนี่ย แล้วก็พลาสติกมันค่อนข้างบางนะ ถึงแม้ว่าจะมีบอกแบตเตอรี่อะไรก็เถอะ มันดูไม่แพงอ่ะเออมันยังดูไม่แพง ส่วนตัวหูฟังนะครับ ตัวหูฟัง อ่าส่วนตัวหูฟังถือว่าโอเคนะ ไม่เลว ไม่ได้ เราแค่ไม่ชอบตัวพิมพ์สีทองที่มันดู เป็นทองที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วก็รูปทรงที่แปลกนะ คือตอนแรกเนี่ยเราลองใส่เข้าไปในเคสอะมันใส่ยากเหมือนกันนะมันงงๆอันนี้คือด้านอะไรวะ อ่านี้ด้านขวา คือใส่อย่างนี้ใช่ไหมด้านขวา ก็จะงงๆอ่ะ แต่ถ้าใส่เป็นแล้วก็จะ ไม่งงอ่ะตอนแรกมันจะมึนๆ <laughs> ด้วยรูปด้วยรูปทรงมันอ่ะทีนี้เรามาเรื่องเสียงนะครับเรื่องเสียง เออก็ต้องบอกว่า มัน ชนกับ Huawei FreeBuds Pro สามแบบตรงๆเลยนะตรงๆด้วยราคาและ character บางอย่างที่เขาพยายามเป็นคือมันโปร่ง แล้วก็กว้าง แต่ พอเทียบแล้วเนี่ย TOZO เขาจะเน้นย่านต่ำเป็นหลัก ย่านต่ำเขา เรียกว่ามาแบบชัดๆเลย เรียกว่าเหมือนแบบ บั้นท้ายใหญ่แต่ข้างบนก็จะเล็ก นี่เรียวประมาณนี้พอเราเอาพวกหึ่งหึ่งพวก sub bass ออกย่านต่ำเนี่ยโดดเด่นคือมีความนุ่ม ละมุนกระชับไม่ไปก่อกวนใครถือว่าเพราะดีแต่ย่านกลางเป็นย่านที่ so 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 แต่ว่าโอเค so so นะโอเคไม่ได้โดดเด่นอะไรไม่ได้หนาอะไรส่วนย่านสูงเนี่ยจะมี sustain คือมันลากยาวได้ทอดเสียงได้ยาวก็ทำให้ครอบคลุมโดยรวมได้ แต่ มันก็ เนื้อมันบางเมื่อเทียบกับ Huawei FreeBuds Pro สามขึ้นมาแล้วมัน <laughs> คือเรายังจำความแบบ ความหนาของ FreeBuds Pro สามได้มัน ไลท์อันแรกตึ้งอ่ะกับอันเนี้ยมันแบบ ต่างกันเยอะมันมาไม่ได้นะมันมันมาได้เท่านี้จริงๆใครจะบอกว่า burn ก่อนสิอย่างที่เราบอกทุกครั้งเลยขายหูฟังอ่ะถ้าคุณยังมาแล้วคุณยังต้อง burn เพราะมัน first impression อ่ะนึกออกปะคือมาแล้วมันต้องดีก่อน burn ต้องทำให้ดีขึ้นไม่ใช่ว่าเปิดฟังมาแล้วมันยังไม่ดีต้อง burn ก่อนนี่คือแสดงว่าหูฟังห่วยนะคือซื้อของมาแล้วแบบไม่ดีเลยเนี่ยไม่ได้นะมันต้องดีเลยลักษณะของ TOZO ก็จะประมาณการคุยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้ติด ส่วนเรื่อง ANC ดี ANC ใช้ได้เลย Transparency ก็ดีเลยถ้าจะให้คะแนนก็ เอาไปเลยตุ้ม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  แปดจุด ตัด มากๆคือเรื่องเนื้อเสียงที่แหม่ขอหน่อยนะถ้าเนื้อเสียงเยอะกว่านี้ทั้งย่านกลางกับย่านสูงเนี่ยก็จะดูโอเคเนื้อเสียงน้อยข้อดีมันคือพวกแอปพลิเคชันเนี่ยน่าสนใจการ อี คิว อะไรเงี้ยน่าสนใจแต่ว่าเรื่องเสียงเนี่ยไม่ไม่รู้สิอันนี้แล้วแต่คนนะแต่ว่าส่วนตัวเราไม่ได้แบบ appreciate ขนาดนั้นด้วยความที่อย่างที่บอกอะถ้ามึงมาก่อน Huawei อาจจะไม่รู้สึกขนาดนี้ แต่คือพอมึงมาหลัง Huawei อะมึงรู้สึกหนัก นะ ประมาณนั้นครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม เอ่อโสตประสาทแดกในวันนี้นะครับ ก็ใครที่อยากสนับสนุนเราก็สามารถสมัครเป็น Membership ได้นะครับ จะทำให้เรามีเงินไปซื้อหูฟัง ดีๆ มารีวิวให้ฟังกันเรื่อยๆนะครับ ติดตามกันใหม่ได้ในหูฟังหน้าหน้า